สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Honda Forza สามร้อย ครับผม คันนี้เป็น Gen สอง นะครับ เป็นตัว สามร้อย รุ่น Gen สอง แล้ว ก็คือเป็น Minor Change นะครับ ของตัวโฉมนี้ ที่เป็นตัวเครื่อง สามร้อย นั่นเองนะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ รถสวย รถสวยสีเดิม แล้วก็มีการตกแต่ง เพิ่มเติมมาหลายอย่างด้วยกันนะครับ รถเป็นสีเทานะครับ สีเทาเดิมจากโรงงานนะครับ มีทำมีการปาดเบาะนะครับ ให้นั่งสบายขึ้นนะครับ แล้วก็ มี ช่องจั่วกุญแจนะครับ ของ Revolution เป็นอลูมิเนียมแต่ง มีคาร์บอนตรงนี้ มีตัวยึดโทรศัพท์มือถือนะครับ ปลอกมือแต่ง ปลายแฮนด์แล้วก็ปั๊มเบรกคู่บนนะครับ เป็นของ อาร์ ซี บี ก็คือ Racing Boy นั่นเองนะครับ พร้อมกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ มีตัวยึด ตรงนี้ให้อีกจุดหนึ่งนะครับ เผื่อยึดโทรศัพท์มือถือหรือยึดกล้องนะครับ ชิวหน้าเป็นชิวแต่งแบบใส เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นอลูมิเนียมนะครับ วางเท้าอีกนะครับ แบบกันล้มเลยนะ มีตัวกันล้มด้วยนะครับ มาถึงด้านหลังท่อเป็นท่อเดิมนะครับ ท่อเป็นท่อเดิม รู้สึกจะเป็นท่อผ่านะ มีรอยผ่าอยู่ ท่อเดิมครับ อ่า ท่อผ่า นะครับ ท่อเดิมผ่า เสียงไม่ดังมาก เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังกันนะครับ โช้คก็เป็น อ่า Racing Boy เหมือนกันนะครับ ก็ปรับ rebound ได้ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้นั่นเองนะครับ ยางก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ยางดีอยู่ นะครับ คันนี้เหมือนกับ ดูข้างนี้บ้าง อ่ะ มาถึงข้างนี้กันดีกว่านะครับ ข้างนี้ก็จะมีครอบ อ่ากรองอากาศนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ หุ้มคาร์บอนแท้ โช้คอัพก็แต่งมาเรียบร้อย คันนี้ทำเป็นสีแดงนะครับ เทาตัดแดงก็ดูสวยดีนะ ส่วนใหญ่เจอเทาตัดดำ อันนี้เป็นเทาตัดแดงนะครับ ตัวครอบ อ่า สายพานนะครับ เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ตีนเป็ดขาตั้งข้างของแต่งเหมือนกัน นะครับ พื้นวางเท้าแต่งมาเรียบร้อย ด้านหน้าก็มีตัวครอบปั๊มเบรกนะครับ ของ จี ที อาร์ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ จี ที อาร์ นะครับ มีสายเบรกเอิร์นนะครับ อ่า ปั๊มเป็นปั๊มเดิมนะครับ มีสปอตไลท์ให้สองชุดนะครับ ไฟตรงนี้หนึ่งชุด ตรงนี้หนึ่งชุด กันลมคู่ กันลมคู่หน้าก็มีนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้เป็นเหมือนกับ ram air นะ <laughs> ดูสวย ดูแปลกตาดี ดูสวยดีนะครับ รถสวยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันดีกว่า เอ๊ะ กุญแจผมไว้ไหน กุญแจรถ กุญแจรถ เอ้า เมื่อกี้ถือกุญแจไว้ เอามาเก็บซะนี่ นี่กุญแจนะครับ หุ้มซิลิโคนมาเรียบร้อย นะครับผม เบาะก็ทำมาจากร้านหยง ก็นั่งสบายดีนะ นี่ ชุบ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับรถสวยนะครับตัวหนังสือฟอนต์อะไรพวกนี้ยังคมชัดอยู่เลยแสดงว่ารถเนี่ยไม่ค่อยได้จอดตากแดดเท่าไหร่เพราะจะจอดตากแดดหรือใช้งานหนักๆเนี่ยพวกนี้ปุ่มมันจะลอกเนาะ นี่ถือว่าพวกปุ่มต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย นะครับสิบสองกิโล วิ่งเยอะไหมก็วิ่งไม่เยอะนะสำหรับปีสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็เฉลี่ยปีละประมาณ หมื่นสองพัน นะครับประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทกันเลย เครื่องเดิมนะครับคันนี้ไม่ได้ทำเครื่องมานะครับชุดข้างอะไรก็เท่าที่ผมขับนะมันก็เดิมๆนะ ไม่ได้มีอัตราการเร่งที่มันปูดปาดขึ้นจากเดิมเท่าไหร่นะครับก็มีท่อไอเสียที่เขาไปผ่ามา อาจจะมีทำชุดข้างนะแต่เครื่องอะเดิมไฟชาร์จปกตินะครับเวลาเร่งก็สิบสี่กว่านะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ อ่าชิวหน้าก็เลื่อนลงสูงต่ำไฟสปอตไลท์จะไว้ตรงนี้นะครับคู่บนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์อีกตัวนี้อันหนึ่งนะครับเป็นไฟสปอตไลท์ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นคู่บนนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ล่างนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับสปอตไลท์ก็ทำมาดี นะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ รถรู้สึกว่าจะในมือเดียวในเล่มด้วยนะจดทะเบียนมือเดียวในเล่มเลยนะครับรถสวยๆเลย เล่มสมบูรณ์ทุกอย่างรถมือเดียวชัวร์เพราะผมจำได้ละนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวดูใต้เบาะกันดีกว่า ตัวไม้ไอติมยังอยู่นะไม้ไอติมบาร์โค้ดกุญแจยังอยู่นะครับทะเบียนก็เป็นเลขนี้นะครับสี่ขอต่อห้าห้าเก้าเก้าพอดีมันขาดไอตัว ยึดป้ายทะเบียนมันขาดก็เลยเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับด้านในก็มีตัดโฟมเข้ารูป นะครับเป็นปุยางปูพื้นไว้นะครับไม่ให้มันดังมั้ง นี่ก็ใส่หมวกกันน็อกอะไรพวกนี้นะ ประกันอะไรอยู่ครบนะครับภาษีไม่ขาดนะครับ โอเค รถสวยรถสวยคันนี้มาถึงราคาดีกว่า นะครับคันนี้ผมเปิดราคาขายนะ แค่ เอาไปแค่ หนึ่งแสน กับเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนกับเก้าพันบาทนะ ถูกนะไม่แพงนะครับกับ Forza สามร้อยใครหา รถขี่อยู่เนี่ยคลาสสามร้อยซีซีอ่ะผมว่าคันนี้ก็คุ้มนะครับเครื่องเงียบมากเครื่องดีนะครับ ให้ดูสภาพภายในนะ กิ๊บๆนะครับ เครื่อง ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับแห้งๆ ก็ถ้าสนใจก็มาดูรถได้นะครับของแต่งมีมานะครับของแต่งมีมาก็ คุ้มนะคันนี้คุ้มของแต่งก็เยอะสปอร์ตไลท์มีอะไรไม่ต้องไปทำแล้วอ่ะเติมน้ำมันขับอย่างเดียวน้ำมันเดี๋ยวผมแถมให้วันวันมาออกวันมาซื้อรถเต็มถังหมดแล้วไม่ต้องห่วงนะครับก็ถ้าสนใจไงก็มาดูรถได้นะครับรถที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับก็ยังไงก็ลองแวะมาดูแวะมาชมกันก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับหนึ่งแสนกับเก้าพันบาทนะครับขายเป็นเงินสดนะครับ ขี้เกียจให้จัดขี้เกียจจัดไฟแนนซ์ อันนี้ตอนแรกเขาแรปกันรอยมาเป็นสี สีแดงๆ ผมก็เลยลอกออก ผม ว่ามันมองไม่ค่อยชัด ก็ ใสๆอยู่เลยนะครับ เจาะให้ดูอ่ะมาตราวัดใสๆนะครับ โอเค traction control ทำงานได้ปกตินะครับ เปิดปิดได้นะครับ โอเค แค่นี้ละครับผม สวัสดีครับ